ฝึกอ่านประสมสระเออ และนี่คือรูปของสระเออ ให้นักเรียนลองเขียนตามดูนะคะ สระเออ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านประสมสระเออ ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ กอเออ เกอ ขอ เออ เขอ งอ เออ เงอ จอ เออ เจอ ทอ เออ เธอ ตอ เออ เตอ บอ เออ เบอ ผอ เออ เผอ รอ เออ เรอ สอ เออ เสอ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ กอ เออ เกอ ขอ เออ เขอ งอ เออ เงอ จอ เออ เจอ ทอ เออ เธอ ตอ เออ เตอ บอ เออ เบอ ผอ เออ เผอ รอ เออ เรอ สอ เออ เสอ ต่อไปนักเรียนลองมาเล่นเกมดูนะคะ เกมประสมสระเออ ให้นักเรียนเลือกคำให้ถูกต้องนะคะ